นี่ มาแล้วมาแล้ว มา เข้าไปหาปู่ สาธุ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 
หนูไม่ได้มานาน
<laughs> หนูไม่ได้มานาน ว่าได้มานานนี่โดนไปได้ลูก มาเขามาหาปู่เลย
ปีหรือเดือนไม่รู้
ที่ไปไหว้ปู่ โชคดีมีชัยโชคดีมีชัย โชคดีมีชัย สาธุสาธุ
ปู่มรกต
ไหน พระแก้วมรกต อยู่ปะ
ปู่ฤาษี
มาเร็วไป
ก็ขอให้เป็นอักขระที่ป้องกันสิ่งที่มันบ่ดี ทุกสิ่งทุกอย่างในมือนี้โลกมนุษย์ของประเทศไทยมันบ่คืออยู่ฝั่งนั้น ฉะนั้นแล้ว การที่มาหาปู่นี่ปู่ก็ถือว่าเป็นลูกเป็นเต้า แล้วก็คำบอกของปู่นี่ก็ถือว่าบอกสอนลูกสอนหลาน แนวใดที่มันบ่ดีแนวใดที่มันจะมีเหตุเพศภัยหรือ เกี่ยวกับเรื่องใจไว้มือไว้อีหยังก็แล้วแต่ปู่ก็ บ่อยากให้เฮ็ด
ให้เสียงดีเสียงหองจากขี้ไล่ก็ให้กลายเป็นดีตัวกันมาหาปู่ปู่เฮ็ดให้
โอ้
ได้มาไล่หลายๆพวกใหญ่ๆได้ปู่เอ้ยใส่ลูกใส่หลานเป็นที่
เริ่มมีลูกข้อแล้ว
ให้มีหักให้มีบ้านหักคือเขาล่ะปู่
เริ่มมีลูกข้อเริ่มสิห้องเสียงเป็นแล้ว
บ้านหักว่าเตีย
ให้มีบ้านหัก ได้พวกใหญ่ๆหลายๆให้ได้เป็นแสนเป็นหลายล้าน
กรุณาพุทธาทาทายินดีนะเอ็นดูนะเอ็นดูนะเอ็นดู องค์การพิมุนาทังอุปนังโตโยติโตโตโตมหาเทโวอังปันธานิ สัพพทาสิทธิจิตยังสิทธิกัมมังสิทธิการยังประสิทธิ เอา ได้แล้วว่าที่ไหน
โอ้ยสาธุโอ้ยเก่งเก่งเก่ง จักหน่อยก็สิมีบ้านหักเนาะสิ่งดี
มา
ๆลงหน้า
นี่ กินไปของ
ลงหน้าหน้าทอง
โอ้กระบอกแล้วเนาะ โอ้มาแล้วมาแล้วผักมาแล้ว
มีโง่เฮงแล้วนี่ล่ะมีโง่เฮงแล้ว อันนั้นแม่ปีสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะนี่ผู้เฮ็ดข้าวปุ้นให้กินพี่น้อง
เฮ็ดข้าวเดียวแม่
คนทำน้ำยาข้าวปุ้นให้กินก็คือแม่ปี
ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเสร็จแล้วอ่ะ
ไม่ได้กิน
ข้าว
พี่น้อง
แม่ปลาแดกบองย่างว่าปลาแดกบองมื้อนั่น
แซ่บแซ่บ
มาได้บอกยังมาแม่
ปลาแดกบองมาจ้ะ
มาเด้อกินข้าวปุ้น พาอีหล่ามาหา พา อีหล่ามาหาปู่ เทิงอีหล่าน้อยหล่าใหญ่
บ่ได้มาหาปู่จักเทื่อ ก็เลยพาน้องนีน่ามานำ ถือโอกาสว่ามาเทิงน้องนีน่า เทิงอีน้องคำหล้า
บุฟเฟ่ต์
คำหล้าเป็ดน้อย กาบกาบกาบ
กาบสามเทื่อเด้
กาบกาบกาบ
สโลแกน
กาบกาบ
มองดูเป็ดมันเดินไป ลูกไก่เดินมา ลูกเป็ดเดินไป ลูกไก่เดินมา
โอ้
หลาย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 คนเบิ่งเลยพี่น้อง หลายคนสะอื้นสะ
ไม่ต้อง อันนี้คือผัก
มาแม่มา แม่ปี แม่แต๋ว เป็นน้องสาวอาจารย์สมชัยสมบูรณ์นะคะเนาะ
เดี๋ยวเปิดให้ เดี๋ยวแม่
อะไรบ่พักเลยวันน้อย
บ่เป็นหยัง เดี๋ยว
ซิมจักผู้ละสองสามติ้ว
หนูไม่สองสามติ้ว
ไว้
ไม่สองสาม
ติ้ว โทบักโมบักแตงค่ะ
ของมักเขาดิ
คุณอยากพ่อบ่ค่ะ อันพักสำเร็จ
เออ เดี๋ยวย่าจะทำเอง ไม่เป็นไรหรอก
พอดีมาเองเด้อ
พอดีกินพร้อมย่า
เดี๋ยวย่าทำเอง หนูก็ทำเอง หนูก็ทำกินของหนู
ติดใจปลาแดกบองแม่ปีมื้อนั้นแซ่บ
ปลาแดกบองแม่ปีเบิดละติ
มื้อนั้นก็แซ่บ มีอยู่นะ
เอามื้อนั้นแฟนคลับมาเขาจะเอาห่อไป
ก็ได้ดอกปุกน้อยๆ 20 บาทนี่แม่แม่
มื้อนั้นเพิ่นห่อไปนำแม่พี่น้องมาจากทางไทยพุ้นน่ะ ทางไอ้
แนวสิกิน
ลพบุรีพุ้นน่ะ
เฮ็ดแซ่บ เฮ็ดสุกคือเฮ็ดดิบ
เฮ็ดสุกอย่างดี
เออ แล้วก็เฮ็ด
รสชาติพอดี
เจ้าหมานบ่ ว่าหันเจ้าหมานบ่แม่ โอ้ย ฟังเสียงโอ้ย
ฮ้อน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 
ได้อยู่ได้แต่ทุนใช่ไหม
เขาเอาแต่น้ำข้นๆ เลย แม่นบ่ น้ำ
แต่น้ำใสนะ
อันนี้น้ำยาอะไร น้ำยาปลาทูเหรอคะ
แม่นึกว่าหนูกินน้ำใส
แม่ปี น้ำยาปลาทูเหรอจ๊ะ
เฮ็ดแต่ว่าเดี๋ยว
เอาให้ข้าวเดี๋ยวเราก็มาข้างหม้อ แบบข้าวเดี๋ยวไปซื้อ แล้วก็ใส่
ตักเองเนี่ย
ซื้อให้เนาะ แล้วก็มาเฮ็ดแบบเฮ็ดบ่โดนนี่แหละ
ครึ่งชั่วโมง
แต่แซ่บ
หอมอ่ะ
ด้วย ใช่ใช่
ยาปลา นี่แหละน้ำยา สมัยเก่าผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ดจังซี่ล่ะ
เฮ็ดอยู่บ้าน เฮ็ดอยู่บ้านน้ำยาปลา
ฮะ
เฮ็ดอยู่บ้าน
กินแบบบ้านๆ ง่ายๆ
น้ำยาปลาคือเฮ็ดอยู่บ้าน
เออ คือเฮ็ดอยู่บ้าน
อีหล่าน้อยกับอีหล่าใหญ่
เหมือนย่าทำนี่แหละน้ำยาปลา
โอ้ อลังการ นี่ผักอันนี้
อีหล่าสิกินมาจักติ้วเนาะ
เอาตักก่อนเลย
ตอนนี้หนูสี่ติ้วเลย
เออ ที่บ้านเราอ่ะชอบเส้นหมดพี่น้อง
เอาที่ขายให้ปุ๊บละ 60 บาท
ผู้ละ 60 บาทนะแม่ คือบ่มีเงิน
ให้ 100 โลด
ให้ 100 ได้สิแม่
เอา ผู้เพ่นมามันให้แค่ละ 100
เงิน 100 จกว่าพยาบาลเงิน 100
เราจะได้กิน
บ้านตรงนู้น
ได้ ได้ ได้ครับ เอามา เอา
เดี๋ยวเขามาจำบ่
นี่ เอาเขามาจำพร้อมเลยครับ
เอา
เขามาแม่ เขามาบายเลย บายเลย
เฮ็ดใหม่ๆ ทำเนียนทอดปลาแห้งเนาะ
โอ้ โปรโมชั่น
ยังไม่ทอดอยู่เนี่ย
อุใจไว้
ว่านัวบ่นะ นัวมากสิ แซ่บบ่ เป็นไงนัว
เออเอาซ้ำนี่ล่ะซ้ำนี่ก็กินบ่เหมือนดอกเพื่อน
โอ้เสียเพลง
นัว
มัดผมบ่นะมัดผมบ่มี
นัวมาก
เอาเบิ่งเป็ดสิกินข้าวปุ้นเด้อพี่น้องมานี่เบิ่งเป็ดสิกินข้าวปุ้น
อย่างบ่ อ้าวเป็นกันกินข้าวปุ้น
โอ้
กะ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 
โห คุณยากันเนี่ย
ลอยอยู่ในน้ำ
เนี่ย
ลอยอยู่ใน
โอ้ยูทูบเบอร์
ลอยอยู่ในน้ำ
ยูทูบเบอร์เงินล้าน
แซ่บแซ่บบ่ลูก
หมดแล้ว
ซิมเบิ่ง
ก็ว่า
คันมันเข้มก็เอาน้ำปลาใส่เด้อ
นัวมาก
ห่วย มันเข้มไว้ทำปัด
เอาว่านัวแล้วนัวไปว่าเสียบ
คันมันจางกับผงชูรสไทย
พยาบาลกินกับผัก
โอ้ยบักแข่งกันมีมา
ครับ
โอ้ยมีมาผักมา
โอ้ยบักแข้งก็มี
ตักออกแค่ออกจับ
บายเลยพี่น้องบายเลย
แม่นึกว่าตัวเดียวโมดู
แต่ตัวมีต้มไข่
นั่นนะ ที่จำปลาแดก
ต้มไข่ใส่กับปลาแดกกันเนาะ
เบิ่งเนี่ยนะ
นั่นแหละจำมันปลาแดกนั่นแหละ
แซ่บเลย
แม่น
เออค่ะเดี๋ยว
ข้าวปุ้นคือบ่เคี่ยวครับเขาดอก
คุณแม่กินที่หลังกันได้ดอกจ้า
โอ้ยนี่เรากินกับปุ้นกับเขา
แม่น
ไม่เป็นไรจ้ะ
สิเจียมเจียวก่อน
พี่น้อง
เจียวอุ้ยหอดผักลวก
มาเด้อ มาเด้อมาแม่ บุฟเฟ่ได้เอาย่างกินเดี๋ยวนี้ว่าตักให้
กินเดี๋ยวย่าทำเองเอาไลฟ์สดก่อนเอาอะไร
หรือตักเองครับ บุฟเฟ่เอาย่าง พี่น้องคอยชิมกัน
จะกินปลาแดกบองก่อนแล้วค่อยกินข้าวปุ้น
ทำคลิปก่อนทำคลิปก่อน
อย่ามาไก่ไล่กล้องเว้ย
ตาจำบ่
มีคำใหญ่
เอาก็ยังนั่นตัว
จำเบิ่ง
จำลูกนี่นายกินข้าวน้ำลูก มันจังสีละมาถือว่าให้เขากินข้าวง่ายอยู่นี่
มานี่ก็ได้
ไปฮอดมื้อแรกยังกินนี่ข้าวที่สอง
ย่อมาพี่โอเค
กินเขาก็ปุ้นเลย
ย่าก็มักกินข้าวกับข้าวปุ้นได้เฮียนดีมักข้าวปุ้นเบิดพี่น้อง
แต่ว่าต้องกินเขานะ
มักเบิดมักฮอดนุ่มโจย่อมนิ่น
เดี๋ยวแสบเลย
คุณ ย่อมนิ่นก็มักข้าวปุ้น
ชิมมา
คือย่า
ลองดูลองดู
เอิ้นนุ่มโจก่อนโจเอ้ยมากินข้าวปุ้นเด้อ
มันบ่ผิดหวังเลย
อร่อยมาก
รสชาติแม่สุภาพเลย
น้อยแล้วแซ่บ
ฮะ
รสชาติแม่เลย
รสชาติเหมือนคุณแม่ใช่ไหมเออน้ำยาป่านะคะพี่น้องอร่อยจ้า
แม่ รสชาติเดียวกันเลย มาแม่ปีแม่
ใส่น้ำตาลนิดนึงนะ
รสเดียวกันเลย
เหรอ
มาชิมเบิ่ง
เออ
แต่นัวนัวมาก
น้ำยาปลาอะไรปลาทูเหรอ
ใช่น้ำยาปลาทู
ปลาทูอยู่ทะเลปลาทูจะอร่อยกว่าปลานิลเพราะว่ามันไม่คาวแบบ
ปิ้งปลากับต้มไข่
อุ้ยแซ่บ
อร่อย
เดี๋ยวบองเลย
มันจะมีเขานั้นบ่มีอย่างกลับก็ได้
กินกับข้าวเลยจ้า เอ้าอาจารย์ไปใส่ละอาจารย์ไม่กินข้าวปุ้นไหมอาจารย์เบาหวานขึ้นเด้เจ้า
เมื่อ ไม่ได้กลับบ้านไงกลับตอนเย็นหรือเปล่า
เบิ่แล้วเพิ่นบ่ได้เฮ็ดไว้
น่าจะตกปุ๋ยแบบ
เมื่อนั้นหมู่ย่ายน่ะก็เมื่อกับปู่บักใหญ่เนาะเมื่อมาโทษหมวดก่อน
ลวกแซ่บเลย
พี่น้องเอา
แซ่บกว่ามื้อนั้น
ตอนนี้
เดี๋ยวมื้อหน้ามาค่อยบอกเพิ่นเฮ็ดไว้ให้
เป็ดกำลังกินจำปลาแดกบอง เป็ดกำลังจำปลาลาบองค่ะพี่น้อง
อ้อ
กับ
กินฮอดแจ่ว โอ้คำใหญ่แล้ว มันของไอ้ตาเหลือก
บ่มีข้าวเปียกให้เด้อมีแต่ข้าวสารเด้อมีแต่ข้าวหนึ่งเด้อ
อืม
ธรรมดาเป็ดนี่มันสิมักกินข้าวเปียก
อื
กินรำบ่
ม
กับ
กินลำบ่
เออบ่แมนบ่แมน เป็ดนี่สิกินน่ะเม็ดข้าวที่ว่าเป็นข้าวเปลือก
แปลก อ๋อ
เดี๋ยวจบกัน
บัดนี้พ่อเพิ่นเริ่มสิไข่เนี่ย
นี่ก่อน
เฮาต้องเอาข้าวเปลือกให้กินเพิ่นจังสิไข่ตรงไข่หลายเนี่ย
คือนัวดีแต่ว่า
บ่แม่นโพดแล้วโพดแล้วโพดแล้วติฮะ ฮะนัวย้อนหยัง นัวย้อน
ผงนัว
แป้งนัวบัดติ
แซ่บเลย
แม่ปี เจ้าใส่
เขาก็นุ่มพอดี
ดีโอ้โอ้รสดีพะนะป้า แล้วมักรสดี
แซ่บ
เจ้าไปอยู่นำแม่ยายนุ่ยบ่คันเจ้ามักรสดีฮะเจ้าไปอยู่นำแม่ยายนุ่ยพ่อยายแหลมบ่เจ้ามักรสดี
โอ้ยหัวโลก
เอาอาจารย์แล้วคือบ่มากินแล้วแล้วบ่แม่นเบาหวานเรา
กินของง่ายบ้างได
ตอนแรกว่าถึงเมื่อกินของอีบ้านว่านะไปมาเห็นหน้าแม่เอออยากเขา
ขันมากับขันมานี่ต้องข้าวปุ้นอย่างเดียวค่ะ เพราะว่าคนทำอร่อย
เบิ้งเบิ้งหลักฐาน จักแซ่บบ่แซ่บเบิ้งหลักฐาน
แม่
มันก็เพิ่มมากเดี๋ยวไหมเบิ้งดู ของมักเขา
แม่บอกว่านั่งกินบ่หลาย
เอายอดถ้วยหูบ
ไอ้บ่ลูก
ยอดถ้วยหูบเลย
เดี๋ยวอีกเข่งหนึงมาเลย
เอายอดถ้วยหูบเลยมั้ยเอา มักหลายมักแค่
นี่ได้สิว่ากินขนมเส้นได้บาดนี้
โอ้ยมาแล้ววันนี้ โอ้ในระวิดได้เหรอ
มาแล้วจ้า
เย็นไป
กินก่อนเลยกินก่อนเลย
เดี๋ยวต้องเอาเบอร์น้ำเจ้าไว้ก่อนแม่เบอร์เก่าเจ้าเอาไว้ค่อยนะมันไปกับเครื่องเก่าเบอร์ล่ะ เอาเบอร์ไหม
ข้าวเหนียวไหม
เออเดี๋ยวจะเอาให้เรากินเขาแล้ว
โอ้
อยากเนาะ
เจ้าต้องเอาเบอร์ไว้
โอ้สุดยอดเลย
เออว่าเป็นยังตอนเที่ยงกินได้อยู่แต่ว่า
วันที่สิ้นเดือนนี่มาทอดถวาย
โอ้แซ่บทุกอย่าง
เออโทรหาว่าแบบบุญไปถามเด้อ
เริ่มมาเลย
เส้น
เอากระนังได้ไหมได้มันห่อน
เที่ยงนึงเขาเอาไปไม่ได้เขาทุกคนนะเขาจะจอด
ข้าวแม่เอามาให้อีกกล่องนึงอ่ะ
มีแม่บ้านแม่ซอง อยู่นี่
โอ้แซ่บครับ
เราก็เฮ็ดไปอยู่หั่นนี่เฮ็ดย่ำบุญย่ำท่านก็มีเล่านี่ล่ะเฮ็ดให้ลูก
เข้ากันได้ไหมครับกินปลา
เอาพวกขับรถ
ทีนี่จักปี
แจ่วอันนี้กินได้เป็นเรื่อง
ปีละแม่ปี
อืม
คุ้มเรื่องไหม
ประหยัดเงิน
มันเป็นปลาร้าสุกไหม แม่มัก
แข็งแรงว่าแข็งแรงไม่มีอะไร
เรื่องเสร็จแล้วแล้วเนี่ย
เขาสูงบ่มีตัว
อันนี้ครับ
ดีจ้า โพดโพบักหม้อบักแตงจวดจาดฟาดบึ้มพานะเอามาเลยเอามาเลยบ๊ายบาย
ไปเรียนเจ้าไหนที่ว่าสิมา
นี่ดิสวัสดีคุณแม่หรือยังลูกสวัสดีค่ะนั่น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 
อันนี้เพิ่นว่าสิ
น้องคำล่า
เพิ่นว่าจะพัดมี
แม่เมื่อใดหนู
แซ่บครับ
เขามาหนูให้แม่เห็นอยู่ที่ไหนหนูก็กินขนาดที่โรงเรียนมันมีหนูยังกินเลย
อันเนี้ย ของหมัก แซ่บครับแซ่บครับ
แม่เฮ็ดไว้อยู่หั่นเสียอยู่ว่าเดี๋ยวไปฝากที่ใต้ ปุกละร้อย
โอเคครับ ติดตามคลิปต่อไปครับ
เมื่อจะบอกให้หนูแน่
ท่านได้จุก
เอาแต่ว่าปลูกง่ายกว่านี้ร้อย
ปลาแดกหมดแล้ว
ง่าย